ใบเท่านี้มันสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้าง กระเป๋าตังค์มี card holder มีคีย์การ์ดนะคะ มีมือถือ มี AirPods ข้างล่าง แล้วก็มีกุญแจรถ แล้วก็มีตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็ลิปหนึ่งแท่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟจะมาทำคลิป What in my bag Bob Boy Bobby 16 เนาะก็จะเป็นกระเป๋าไซส์เล็กนะคะ ก็อาจจะมีเพื่อนหลายๆคนเนี่ยที่กำลัง คิดว่าจะซื้อกระเป๋าใบเล็ก แล้วกระเป๋าใบเล็กเนี่ยมันสามารถที่จะจุอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือของกิฟนะคะก็จะเป็นกระเป๋าของ boyy ค่ะก็จะเป็น boyy Bobby นะคะ จะเป็นไซส์ 16 ซึ่งเป็นไซส์ค่อนข้างเล็กเลย คือมันก็จะเป็นใบแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใบเท่านี้มันสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้างค่ะ โอเค อันดับแรกนะคะก็คือกระเป๋าตังค่ะ กระเป๋าตังใส่ได้เฉพาะใบสั้นนะคะ เน้นว่าเป็นใบสั้นหรือเป็นพวกแบบ card holder ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใส่ได้หรือเป็นพวกแบบกระเป๋าใส่เหรียญที่มันสามารถพับแบงค์อะไรอย่างเงี้ยใส่ไปก็จะใส่ได้นะคะใบยาวใส่ไม่ได้แน่นอนค่ะ ก็ใส่ไปนะคะ ซึ่ง ก็จริงๆอ่ะแค่ใส่กระเป๋าตังค์ใบสั้นอ่ะ มันก็เข้าไปประมาณแบบครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะ เกือบครึ่งหนึ่งละโอเค แล้วก็เป็นตัว card holder ค่ะ ตัวใส่บัตรได้อีกหนึ่ง จัดระเบียบดีๆก็น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็ เป็น การ์ดค่ะ คีย์การ์ดเนาะ การ์ดอะไรต่างๆ ก็ใส่ได้ ต่อไปนะคะ ก็เป็นมือถือค่ะ มือถืออันนี้เป็น iPhone X ธรรมดานะคะ ถ้าหากว่าเป็นตัวX X Max นะคะ มันก็น่าจะใหญ่ไป มันก็น่าจะใหญ่แหละ หมายถึงว่ามันก็จะสูงขึ้น แต่ว่ามันก็ยังเสียบในแนวนี้ คือคิดว่าเสียบในแนวเนี้ยได้ แต่ถ้าเป็นแนวขวางไม่ได้ค่ะ ก็คือเป็นแนวตั้งยังใส่ได้อยู่นะคะ ต่อไปสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ AirPods ค่ะ ก็แน่นอยู่ค่ะ เหลือกุญแจรถกับลิปค่ะ โอเคค่ะ ใส่ได้ค่ะ ก็คือทั้งหมดนะคะที่กิ๊บใส่เข้าไป ก็จะมี กระเป๋าตังค์ มี card holder มีคีย์การ์ดนะคะ มีมือถือ มี AirPods อยู่ข้างล่าง แล้วก็มีกุญแจรถ แล้วก็มีตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็ลิปหนึ่งแท่ง สามารถอัดลงไปได้ในนี้ ในกระเป๋าที่เป็นไซส์เล็กนะคะ แต่เกินกว่านี้คิดว่าไม่น่าจะได้แล้ว เพราะว่าถ้าหากว่าวางทับๆข้างบนเนี่ยยังไงมันก็ไหลออก ก็คือ สามารถใส่ได้ค่ะ คิดว่ามันก็จุอยู่นะคะ เพราะด้วยความกว้างของกระเป๋ารุ่นนี้มันก็เลยทำให้สามารถเอาของอะค่ะใส่ซ้อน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 ลงไปกันได้ค่อนข้างหลายชั้นเลย ถ้าหากว่าใครที่ตัดสินใจที่จะซื้อนะคะ เป็นตัว boyy ไซส์16เนี่ย ก็จะใส่ได้ประมาณนี้แหละ แต่คิดว่าถ้ามันจะ ยืดหยุ่นกว่านี้ คิดว่าไซส์18กำลังดี น่าจะ จุอะไรได้พอดีหรือว่า หลวมๆนิดนึงมันก็ยังดีกว่า เพราะอันนี้คือแน่นแบบแน่นเอียดเลยค่ะ โอเค อันนี้นะคะ กิ๊บก็จะมารีวิวให้ดูประมาณนี้แหละว่าถ้าเป็นกระเป๋าไซส์เล็กมันจะสามารถใส่อะไรได้บ้าง หรือถ้าใครอ่ะไม่ได้ใส่อะไรที่มันเยอะขนาดนี้ หรือว่ากระเป๋าตังค์อ่ะเราไม่ได้ใส่เอามีแค่ card holder แล้วก็พับเงิน หรือบางทีอาจจะไม่ได้ใช้เงินสดใช้เป็นแบบพวกออนไลน์ธุรกรรมออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็ยังประหยัดเนื้อที่ไปได้เยอะเหมือนกันพอสมควร เพราะว่าแค่กระเป๋าตังค์อย่างเดียวเนี่ยมันก็ครึ่งหนึ่งของกระเป๋าแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้กิ๊บก็มารีวิวประมาณนี้เนอะ แล้วถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวกิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงกิ๊บฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกิ๊บให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย